ถ้ารู้ว่าคู่รักพกถุงยางอนามัยจะรู้สึกยังไง หนุ่มสาวที่ The Next Market ในโครงการ The Jam Factory มีคำตอบค่ะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะพกเป็นการป้องกันอย่างหนึ่งคือ safety first ดีที่สุดค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างแรกคือก็ป้องกันเรื่องโรคติดต่อต่างๆ แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์
รู้สึกว่าปลอดภัยและ safe ค่ะ การที่พกไว้มันก็เหมือนระวังตัว
อาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์โชกโชน แต่ว่าปลอดภัยค่ะ confirm ค่ะพกไว้ค่ะ
ก็คงคิดว่าเขามีประสบการณ์โชกโชนนะคะ น่าจะพูดกับเขาตรงๆ สิ่งที่เขาทำมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเขา safe นะครับ ผมว่าดี เกิดเผื่อเราลืมพกมาเนี่ยก็เขาก็ช่วยเราได้ครับ เราจะไม่พลาดสถานการณ์นี้ครับ ช่วยได้เยอะนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็คือป้องกันตัวเราป้องกันเขาด้วย
รู้สึกว่าเขาก็คงเป็นคนที่ชอบเตรียมพร้อม การที่คนเราจะแบบรักกันมีอะไรกันมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะคิดให้ดี แล้วก็ทำกับคนที่เรารักที่สำคัญก็คือ ต้องมีการป้องกันโดยใช้ถุงยางอนามัยหรือวิธีต่างๆ
รักคืออะไร